มื้อสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพอาหารวันนี้จานใหญ่มาก
อาหาร
เราไปได้ปลาหมึกหอมตัวใหญ่มาสองตัว ตอนแรกกะว่าจะมาย่างกินซะหน่อย แต่คิดไปคิดมาแม่บอกว่าเอามาทำผัดผงกะหรี่ก็ได้ ตอนล้างทำความสะอาดปลาหมึกก็ตกใจเลย ตัดออกมามีไข่ก้อนเบ้อเร่อ แม่บอกว่าตอนไปซื้อก็ไม่รู้ว่ามีถึงว่าล่ะหยิบมาแค่สองตัวแต่ชั่งน้ำหนักออกมาแล้วหนักจัง
ถึง
แต่เราก็จะเอาไข่เขาออกจากนั้นก็ล้างด้วยเกลือให้สะอาด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหั่นตกแต่งกันหน่อย เราจะเอามาผ่ากลางแล้วก็เอาครีบเขาออก ตรงนี้เนี่ยมันเรียกว่าครีบหรือปีกนะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นปลาหมึกบ้าง เราก็จะค่อยๆบ้างไปทีละนิดไม่นานก็เสร็จแล้ว จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแค่นี้ก็เสร็จ ต่อไปล้างเขียงมาหั่นผัก หัวหอมเราก็จะแบ่งครึ่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาพริกมาหั่น จริงๆเมนูนี้น่าจะต้องใช้เป็นพริกชี้ฟ้า แต่ที่ได้มาวันนี้เหมือนจะเป็นพริกจินดา ก็ไม่เป็นไรใช้แทนกันได้เหมือนกัน เน้นเอามาตกแต่งให้สีสันน่ารับประทาน แต่ก่อนจะไปลงหน้าเตาเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำซอสเขาไว้ก่อนเลย วันนี้ทำเยอะหน่อยจะใช้ไข่ไก่ประมาณห้าฟอง ตีให้ไข่แตกแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงรส อย่างแรกคือน้ำพริกเผา ส่วนปริมาณวันนี้ก็กะเอาเหมือนเดิม ใส่แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันนิดนึง ต่อมาเดี๋ยวจะใส่เป็นน้ำตาล ผงปรุงรสอีกเล็กน้อย เล็กน้อยจริงไหมล่ะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันก่อน ต่อมาตามด้วยผงกะหรี่ สิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวเมนูไม่คอมพลีท ตามด้วยน้ำมันหอยและปิดท้ายด้วยนมข้นจืด โอ้โห เครื่องปรุงวันนี้หลายอย่างมาก มีใครได้นับไหมว่าเท่าไหร่ พอเสร็จแล้วเราก็ลงหน้าเตาได้ ใส่น้ำมันลงไปต่อด้วยกระเทียมสับ เอาผัดจนเริ่มมีกลิ่นหอมเดี๋ยวเราจะใส่ผงกะหรี่ที่เหลือลงไป จากนั้นเราก็จะผัดไปจนกว่าจะได้กลิ่นหอมของผงกะหรี่เลย อย่างที่สามใส่หัวหอมใหญ่ลงไป ผัดต่อให้เขาสุกไปประมาณครึ่งนึง พอได้แล้วก็ใส่น้องปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้คือทำมาหลายรอบมาก แล้วก็เมนูหมึกผัดไข่เค็มอีกเมนูหนึ่ง ทุกคนที่บ้านก็ชอบกันมากๆเลย พอปลาหมึกเริ่มสุกเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของผักลงไปนะคะ ก็จะมีเป็นขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอม ไม่เห็นขั้นตอนเราหั่นเพราะว่าแม่เตรียมไว้ให้แล้ว ดูเหมือนจะไม่เยอะแต่ว่าล้นหม้อเลยทุกคน สงสัยว่าจะใช้หม้อเล็กไปหน่อย แต่ก็พอไปได้อยู่ ผัดไปแป๊บเดียวนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เราทำไว้ลงไป จากนั้นก็จะค่อยๆคนให้เขาสุกทั่วถึง ใส่ไข่เยอะหน่อยเพราะว่าแม่ชอบแบบข้นๆ แล้วอย่าลืมปิดท้ายด้วยการใส่พริกเพิ่มสีสันนะคะ คนดูว่าน่ากินไหมอ่ะ เมนูต่อไปเป็นเมนูผัดหอยลาย ครั้งนี้จะใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อย แต่ใส่ตามด้วยกระเทียมสับเหมือนเดิม ผัดให้หอมแล้วเราจะใส่หอยลายลงไปเลย วันนี้เนี่ยหอยลายที่ซื้อมาก็สองโลเลยนะ แต่ตัวนิดเดียวที่เหลือเป็นน้ำหนักเปลือกหมด ขั้นตอนล้างหอยก็คิดว่าตัวเองหายมา แต่หายังไงก็หาไม่เจอสงสัยจะลืมกดอัดซะงั้น ผัดไปไม่นานเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำพริกเผา ซีอิ๊วขาว ต่อมาเป็นผงปรุงรส แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันซะหน่อย ผัดไปผัดมาคือน้ำเยอะมาก ต่อไปจะใส่เป็นน้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสดูก่อน แล้วก็บีบน้ำปลาลงขอบกระทะนิดนึงจะได้หอมๆ ปิดท้ายด้วยใส่ใบโหระพา พริกตกแต่งคนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนเทใส่จานแต่ละเมนูก็คือน้ำเยอะสุดๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบคลุกกับข้าว เวลากินเนี่ยจะได้นัวๆ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับสองเมนูวันนี้ โหคลิปยาวมาก ไม่ได้ถ่ายตอนทุกคนทานเอาไว้เลย เพราะว่าเจ้าตัวไปเก็บของ งั้นขอปิดท้ายด้วยไส้กรอกอีสานที่แม่กับน้องกำลังแพ็คให้อยู่ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย